เอายัง เอายัง เอชา เอชา ชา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  เอซีแม่ เอ้ย เอายัง เอาหรือยัง เอชา เอชา ชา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  เอซีแม่ เอิงเอิงเอิงเอ้ย อีพิมมาแล้วจ้า ฉันมีสินค้าเอามาขาย ขายให้ละเฉพาะคนซื้อ อีใครไม่ซื้อละกูไม่ขายให้ น้ำพริกแม่อีพิม ใครได้กินแล้วก็จะติดใจ แม่ทำให้ชิม ตั้งแต่พิมยังเล็ก กินตั้งแต่เด็กละไปจนใหญ่ ใหญ่หรือไม่ใหญ่ดูไม่ยาก ดูแค่หน้าผากก็พอจะรู้ได้ น้ำพริกไทยไทยละอร่อยแท้แท้โคตรพ่อโคตรแม่ละชอบอกชอบใจ อร่อยแน่เลยให้แม่ทำ แม่เป็นคนทำกับลูกเป็นคนขาย ลองกินดูก็จะรู้ว่า อร่อยตายหาเลยนะจะบอกให้ ไม่อร่อยเชิญพวกแก มาด่าแม่และอีพิมพ์ได้ ด่าแม่ได้แต่อย่าให้กูรู้ กูจะตบบ้องหูเอานะจะบอกให้ เอ้ยล้อเล่นอย่าได้เห็นเป็นจริงละทั้งชายทั้งหญิงละก็อร่อยได้ ถ้าผัวละซื้อไปฝากเมีย เมียจะร้องว่าไอ้เหี้ยอร่อยชิบหาย อร่อยชิบหายเผ็ดแซ่บโล่งโจ้งกินละโล่งดี โล่งหัวโล่งกินละโล่งใจ กินละโล่งใจ มีสี่แบบแซ่บทั้งสี่อย่างมีอะไรบ้างฟังอธิบาย น้ำพริกแมงดา น้ำพริกตาแดง อร่อยอย่างแรงจนน้ำลายไหล ปลาร้าบอง หลุดมากอีดอก น้ำลายไหล น้ำพริกแมงดา น้ำพริกตาแดง อร่อยอย่างแรงจนน้ำลายไหล น้ำพริกเผ็ด คูณสอง ปลาร้าบองละต้องลองกันให้ได้ กระปุกละ80เชิญหยิบเชิญสอยสามกระปุก200เชิญเอฟกันได้ เอชา เอชา ชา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 เอฟซีแม่ ไป